องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือ ออ ตอ กอ เป็นหนึ่งในองค์กรที่มีบทบาทในการช่วยเหลือเกษตรกร ในด้านการตลาดสินค้าเกษตร การจำหน่าย และการเก็บรักษาผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยเฉพาะในยามที่สินค้าเกษตรราคาตกต่ำ ไม่เพียงเท่านั้น องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรยังได้บริหารตลาด ออ ตอ กอ ให้เป็นที่รู้จักของคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ พร้อมได้รับการยกย่องว่าเป็นตลาดสดที่มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นตัวอย่างของตลาดสดต้นแบบที่จำหน่ายสินค้าคุณภาพดี โดยมีหัวใจสำคัญคือ ความสะอาด ปลอดภัย ถูกสุขอนามัย และมีสิ่งแวดล้อมที่ดี จากความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการและพัฒนาตลาดในหลายด้าน ส่งผลให้ตลาด ออ ตอ กอ ได้รับรางวัลและประกาศเกียรติคุณมากมาย อาทิ ตลาดสดดีเด่น ของกรมการค้าภายใน สุดยอดตลาดสะอาดอาหารปลอดภัยของกรมอนามัย ตลาดสดที่ประชาชนประทับใจ และมีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลก ยกให้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดตลาดสดยอดเยี่ยม น่าจับจ่ายที่สุดในโลกของ ซี เอ็น เอ็น Travel อีกด้วย และล่าสุด องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมาธิการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมวุฒิสภา ให้ได้รับรางวัลองค์กรคนดี นับเป็นรางวัลที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรอย่างยิ่ง เพราะเป็นรางวัลที่พิจารณาจากบุคลากร ที่เป็นผู้ขับเคลื่อนองค์กรบนพื้นฐานด้านจริยธรรม ที่นำมาซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้ องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร มีความยินดีและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคนดี พร้อมทั้งยกระดับคนดีให้เป็นคนคุณภาพ ด้วยการมีพฤติกรรมความพอเพียง ความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต การมีจิตสาธารณะที่สำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม และพร้อมที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน สมดังกับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงตรัสไว้ว่า การสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองเป็นเรื่องที่ยาก และใช้เวลายาวนานกว่าจะเห็นผล แต่ก็ต้องทำ
อ อ ตอ กอเนี่ยเป็นองค์กรที่ต้องมีการจัดซื้อจัดจ้าง องค์กรที่มีการดูแลสินค้าคงคลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวเรื่องของสินค้าเกษตรที่ผ่านมา ในอดีตครับก็ประสบว่าเรา บุคลากรของเราเนี่ยได้รับการร้องเรียน มีการถูกสอบวินัยคุณสอบสวนจากทางปปชหลายคดีหลายเคสดังนั้นเนี่ยประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยเรา คิดว่าบุคลากรของอ ตกจะต้องถอดบทเรียนเหล่านี้นะครับแล้วก็ศึกษาระเบียบ ต่างๆอย่างเข้มข้นและสามารถใช้ระเบียบเพื่อให้เกิดการถูกต้องและที่จะต้องให้ ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับความเป็นธรรม นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการประกาศนโยบายที่ชัดเจนว่าการแข่งขันที่เป็นธรรมของออตกเนี่ยจะต้องดำรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาสผู้ค้าที่เข้ามา ค้าขายในตลาดออตกมาใช้โอกาสอย่างเป็นธรรมไม่เหลื่อมล้ำ ครับดังนั้นเนี่ยการทำความดีหรือการเป็นองค์กรคุณธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พอเพียงนะครับการมีวินัยมีความสุจริตจิตอาสาแล้วก็กตัญญูเป็น แกนหลักสำคัญที่จะทำให้ออตกเนี่ยในปีหน้าเราจะได้คะแนน ความโปร่งใสและคะแนนเรื่องของคุณธรรมเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือเรียกว่าคะแนน ไอ ที เอ ในระดับที่เป็นเรียกว่า A บวกหรือว่า ดับเบิล เอ เพิ่มมากขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณพนักงานออตกผู้บริหารออตกผู้ค้าที่อยู่ในตลาดออตกรวมทั้งผู้บริโภคที่เข้ามา ใช้บริการกับออตกนะครับว่าเราตั้งใจที่จะดูแลท่านเราตั้งใจที่จะให้บริการท่านได้มีการบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพ